อ้าว ตอนนี้นะครับ ร้อยแปดเทคโนฟาร์มมหาราชอยุธยาใช่ไหม อ่า ตอนนี้มารับรถนะครับ เป็นรถสามล้อไฟฟ้า ก็เดี๋ยวจะไปใช้ในฟาร์มครับ บิดได้เลยพี่ อ่า ไป ตัวนี้นะครับ เป็นสามล้อไฟฟ้ามอเตอร์พันวัตต์มือสองนะครับ ตัวนี้เราขายอยู่ สี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ คือตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนแบตให้ใหม่หมดเลยนะครับ แล้วก็เช็คระบบเบรกนะครับ ระบบไฟให้นะครับ เดี๋ยวลูกค้าก็จะขี่กลับเลยนะครับ จากบางปะหันเรา กลับอำเภอมหาราชก็ประมาณ สิบห้า โลครับ อันนี้ก็เขาขอขับกลับเลย ขวาเลย ลองอ่ะ ลองเนิน ลองเนิน ไปเลยนะตรงนั้นมีทางเข้า อันนี้จะ ร้อยแปดเทคโนฟาร์มนี่จะเป็นขายเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ เพาะพันธุ์พืชนะครับ พวกเกษตร พวกดินปลูกอะไรเงี้ย ก็ลองเข้าไป ติดตามสินค้าเขาได้นะครับ อ่าเฮ้เนินสูงเลย จอดก่อน อ่า แล้วดึง ดึง ดึงให้สุด อ่า อ่า แล้วลองค่อยๆค่อยๆบิด สุดแล้ว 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 มาสุดแค่นั้น มันจะกระชากหน่อยเกียร์โลอ่ะ อ่า ไปเลย บิดเลย พอเราขึ้นเนินเสร็จเนี่ย กลางเนินแล้วเราก็ยกคันเร่ง อ่า เดี๋ยวมันกระตุก ไป อ่า นั่นแหละ ใช่ ลูกค้าชอบครับ happy ครับ ไม่เคยขับรถสามล้อไฟฟ้าครับ ลูกค้าขับกลับเลยครับ อำเภอมหาราช เดี๋ยววนทางนี้นะพี่ นี่ลูกค้าขับกลับอำเภอมหาราชนะครับ เทสรถไปในตัวครับ ลูกค้าท่านไหนนะครับ สนใจสามล้อเครื่องนะครับ สามล้อไฟฟ้ามือสองตอนนี้กำลังราคาโปรเลยนะครับ สามล้อเครื่องนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่น ครับ สูงสุด แปดหมื่น บาทนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับที่เห็นอยู่นี้เป็นสามล้อไฟฟ้านะครับ เป็นสามล้อไฟฟ้ามือสองมอเตอร์พันวัตต์นะครับ ตัวนี้นะครับ ราคา สี่หมื่นห้าพัน นะครับ พร้อมเปลี่ยนแบตให้ลูกค้าใหม่นะครับ ส่งฟรีนะครับ สองร้อยกิโลนะครับ เกินจากนั้นก็กิโลยี่สิบห้าบาทนะครับ ตัวนี้ขายสดอย่างเดียวนะครับ รถสามล้อมือสองเราขายสดอย่างเดียวนะครับ ถ้าลูกค้าชอบผ่อนต้องไปมือหนึ่งเลยนะครับ ขอบคุณครับพี่ สวัสดีครับ ขอบคุณดีครับ